รถอะไรราคาเท่าบ้านเดียว นี่ฮะสมัยออกห้างป้ายแดงนี่ครับผม 4 ล้านเลยนะครับ กับเจ้า Mercedes Benz นะ E240 Avantgarde ฮะปี 2004 ปัจจุบันคันนี้ขายเท่าไหร่พี่แนน
คันนี้นะคะขายเงินสดราคาเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นเองค่ะต้อง
โอ้ผมฟังผิดไปเนี่ยจาก 4 ล้านเลยนะ
ไม่ผิดค่ะย้ำอีกครั้ง 259,000 บาท แต่ที่สำคัญคันนี้เราส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะ
ส่งฟรีเลยเหรอพี่แนน
ใช่ค่ะ
นี่ฮะเครื่องยนต์ 2,600 ซีซีฮะเครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนี่ สวยๆ แบบนี้เลยคานเดิมฝากระโปรงเดิมครับผม
เครื่องทนทานมากเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้
แต่สำคัญนะพี่ ออปชั่นเยอะมากคันนี้ เบาะหนังสีเทานะฮะ มี memory คู่หน้าด้วยนะครับ แดชบอร์ดตัดลายไม้ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ฮะพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ด้วย นี่ดู memory สวยๆกันเลยคันนี้ มีแอร์กลางด้วย เบาะหลังตึงๆครับ
ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ